ครับ เรามาดูน้องหยาดฝนนะครับ โชว์ลีลานะครับผม เล่นดินใหญ่เลยนะครับเนี่ย ท่ามกลางฝนตกนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คุณยายนะครับผม ถึกฝนเราหาวได้ปะเนี่ย มัน โอ้ เย็นแท้วะ เย็นเนาะ หนาวเลยอะ ขนลุกเลย ทั้งฝนทั้งลมนะครับ โอ้ ลมแรงด้วย หายายเด้อ
ที่เฮาอยู่ทมโม รัวกีได้หนึ่ง ทมเฮียนโม นะ ตอนนี้มันเฮียนโม ตั้งแต่โมเอ็ม
นี่
ที่บ้านติ้วอยู่ห้องเครื่องขนาดไหน เปียดโลดตะโมตะโมดู ไอ้เราฮะ เอาตัวอุ้ย คือเสีย
ครับ สนุก สนุกนะครับ สนุก
โอ้ย ทำไมลูก
อึ่งน้อย
มันไม่มีเกียร์ถอย ไอ้นี่มีเกียร์